สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กิจกรรมของ truemoney wallet นะครับสำหรับกิจกรรม กล่องสุ่มลุ้นรับ coin นั่นเองนะครับในกิจกรรมนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะจะเป็นกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสุ่มได้ไหมสำหรับอาทิตย์นี้เป็นครั้งแรกนะที่เราได้สุ่มอาทิตย์ที่แล้วนะทุกคนเราก็โดนบิดไปนะทุกคน ก็หมดเยอะไปพอสมควรอยู่นะครับนี่อาทิตย์ที่แล้วนะครับเราก็เล่นไปประมาณ 3-4 ครั้งนะครับประมาณ 3 ครั้งนะเราสามารถสะสมแล้วก็เอาไปแลกสำหรับคอยตรงนี้ได้นะนี่เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยแล้วกันนะนี่เอาคอยมาแลกตรงนี้นะครับใช้คอยแลกของรางวัลนั่นเองคอยที่เรามีอยู่นะครับสามารถเอาไปสุ่มได้นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าคอยที่เราสามารถเอาไปแลกได้ที่เรามีอยู่นะครับเอาไปแลกยังไงนะนี้ก็จะเป็นแลก truemoney wallet ตรงนี้นะครับนี้ก็จะเป็นแลก truemoney wallet ตรงนี้นะสามารถเอาไปแลกได้นั่นเองนะครับนี่อีกคลิปที่แล้วผมก็ได้แลกไปแล้วอยู่ที่300 บาทเอ้ย20 บาทได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเผื่อใครสนใจที่อยากย้อนไปดูแล้วกันก็ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะมาดูการสำหรับการสุ่มของอาทิตย์นี้นะก็สามารถสุ่มได้3 ครั้งนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะสามารถสุ่มได้3 ครั้ง ต่ออาทิตย์นั่นเองมาดูการสุ่มของเรากันดีกว่านะการสุ่มของเราเลือกสุ่มได้ทั้ง5 คอย20 คอยแล้วก็100 คอยอ่ะครั้งแรกก่อนนะครับเราจะสุ่มสัก100 คอยไปเลยทุกคน <laughs> ไม่รู้จะได้ไหมอ่ะกดคลิกยืนยันไปเลยสูงสุดอยู่ที่ 10,000 คอยนะมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นนะว่าเราจะสามารถสุ่มได้ไหมนะครับจะมีโอกาสสุ่มได้หรือเปล่านะเยอะมากๆเลยนะ <laughs> ที่เราจะสุ่มมาดูกันสูงสุดเลยมาลุ้นหลังจากที่เราสุ่มไปเมื่อกี้นะก็บวกเพิ่มไป110 เหรียญนะครับอยู่ที่ประมาณ10 เหรียญนั่นเองที่บวกเพิ่มขึ้นมานะก็เราได้อยู่ที่ประมาณ10 เหรียญอ่ะไม่เป็นไรนะครับสำหรับประวัติการเล่นของเรานะ บวกเพิ่มอยู่ที่110 เหรียญนะครับสำหรับการเล่นของเราเมื่อกี้นะมาสุ่มอีกครั้งทุกคนมาสุ่มอีกครั้งกันดีกว่านะครับว่าจะสุ่มได้ไหมกดเริ่มสุ่มได้เลยเลือก100 คอยสูงสุดเลยมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้ไหมนะครับมาลุ้นกันดีกว่านะ จะมีโอกาสสุ่มได้ไหมเนี่ยทุกคน มาดูการสุ่มของเรานะมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นได้ไหมได้ไหมต้องได้ดิทุกคน มาลุ้นกันปกติแล้วจะมีข้อความแจ้งเตือนนะ อย่าบอกนะว่าได้110 คอยเหมือนเดิมอะ ได้ไหม 110 coin ทุกคน เหมือนเดิมเลยนะครับได้บวกเพิ่มมาแล้ว10 coin เล่นต่อทุกคนเล่นต่อสูงสุดเหมือนเดิมนะครับสูงสุดเหมือนเดิมเลยนะครับสุ่มอีก1ครั้งนะครับมาลุ้นกันดีกว่านะว่าเราจะได้เยอะไหมนะ มาลุ้นรอบนี้นะครับรอบสุดท้ายนะครับมาลุ้นรอบสุดท้ายกันขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ มากดคลิกรัวๆเลยทุกคน จะได้ไหมมาลุ้นตรงนี้แล้วกันมาลุ้นตรงนี้แล้วกันข้อความจะเด้งขึ้นมาไหมนะเราจะได้เยอะไหม ได้ไหม มันจะได้ไหมเนี่ย โอ้80 coin ทุกคน80 coin โอ้มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะทุกคนสรุปได้เท่าเดิม สรุปได้เท่าเดิมนะคลิปนี้ก็เราไม่ได้ไม่เสียนะทุกคนไม่ได้ไม่เสียแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะในคลิปนี้ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะก็รอติดตามสัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาสุ่มให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่านะรอบนี้ ไม่ได้เพิ่มแล้วก็ไม่ได้ลดลงเลยนะทุกคน เมื่อกี้นะก็ถือว่าประมาณนี้ละกันลองไปเล่นดูได้นะก็ยังไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะก็ถือว่าสะสมคลิกเล่นๆไปละกันคลิกเล่นๆไปละกันนะครับก็ยังไม่คุ้มยังไม่ได้อะไรเลยนะรอบนี้ก็ต้องมารอลุ้นละกันว่าคลิปหน้าเราจะได้เยอะไหมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ